สะเทือนวงการอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังเป็นการจับมือกันระหว่างผู้นำด้านสื่อ Entertainment อย่างทาง Workpoint กับผู้นำตลาดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างทางเซเป้นะครับล่าสุดนะครับมีการผนึกกำลังกัน ขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดลูกอมแบบนิ่มเคี้ยวหนึบผ่าน character ตัวละครสุดปังในชื่อครูเพ็ญศรีที่ประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากซิทคอม 6 ฉากคับจานในรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์ลูกอมครูเพ็ญศรีครับ งานนี้ทางคุณธนศักดิ์ หุ่นอารักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานพัฒนาธุรกิจบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนได้ชูจุดแข็งของ Workpoint นะครับ จาก Creative Content ที่สร้าง Creator ที่สนุกและสามารถเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยมีสื่อครบวงจรทั้ง on TV ออนไลน์และ on ground นะฮะเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างครอบคลุมร่วมมือกับทางเซเป้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญและเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่เป็นนวัตกรรมและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างแข็งแกร่งนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Workpoint ในการขยายโอกาสทางธุรกิจเข้าสู่ธุรกิจอาหารและขนมฮะถือเป็นการสร้างสีสันในตลาดลูกอมแบบนิ่มเคี้ยวหนึบที่นับได้ว่าเป็นก้าวแรกที่ดึงพลังจากจุดแข็งของแต่ละฝ่ายนะขยายโอกาสทางธุรกิจได้อย่างลงตัวโดยมีลูกอมครูเพ็ญศรีเนี่ยนะครับเป็นโปรเจกต์แรกและเตรียมเดินหน้าโปรเจกต์อื่นๆต่อไปตลอดทั้งปีพร้อมกับเสริมความเชื่อมั่นของความร่วมมือครั้งสำคัญ จากประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซเป้จำกัดมหาชนคุณปิยจิตรักอริยพงศ์ที่เห็นโอกาสในการขยายตลาดไปสู่ตลาดลูกอมแบบนิ่ม มีช่องว่างทางการตลาดสูงครับและในปัจจุบันยังมีผู้เล่นไม่กี่รายประกอบกับการแข่งขันก็ยังไม่รุนแรงเมื่อเทียบกับตลาดลูกอมแบบอื่นนะครับแล้วก็คาดหวังผลตอบรับจากกลุ่มผู้บริโภคเป็นอย่างมากโดยจะเจาะกลุ่มให้เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยที่ชื่นชอบการทานลูกอมหรือว่าขนมรสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บซีด รวมไปถึงกลุ่มแฟนคลับของครูเพ็ญศรีกับซิทคอม 6 ฉากคับจานด้วยนะครับ มีการตั้งเป้ายอดขายในปีแรกเนี่ย100 ล้านบาทแล้วก็ได้วางกลยุทธ์ขยายการจัดจำหน่ายสินค้าในต่างประเทศอีกกว่า 90 ประเทศทั่วโลกซึ่งถือเป็นช่องทางที่แข็งแกร่งของเซเป้ผ่านทางพันธมิตรในต่างประเทศพร้อมกระหึ่มเมืองไปกับผลิตภัณฑ์ใหม่แล้ววันนี้กับลูกอมครูเพ็ญศรี ลูกอมเม็ดใหญ่เคี้ยวนุ่มหนึบหนับมาในรูปแบบของความแปลกใหม่2รสชาติโดดเด่น คือรสเผ็ดสเปิร์ตปราดและรสเปรี้ยวสปูดปี๊ดนะฮะเพิ่มเติมประโยชน์จากวิตามินซีสูง 35 มิลลิกรัม ถือเป็นรสชาติแนวใหม่ที่อยากให้ทุกคนนั้นได้ลิ้มลองนะครับนำเสนอในรูปแบบของซองบรรจุ
หน้าฝนเหรอ
8 เม็ดในราคาเปิดตัว 20 บาท พร้อมจัดจำหน่ายทั่วประเทศก็คือวันนี้วันแรกเลยนะครับ1 กรกฎาคมนี้ผ่านร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ใกล้บ้านคุณ พร้อมกับมีกิจกรรมส่งเสริมการตลาดและการสื่อสารประชาสัมพันธ์ครบทุกรูปแบบจัดเต็มตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมศกนี้ เอาก็ไปซื้อมาลองรับประทานกันได้เนี่ยนะฮะ